สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนรูปร่างตัวอักษรให้มันน่ารักขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกให้คุณกดเข้าไปที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับ กดคุณกดเข้าไปใน Play Store นะครับ ใครทำใครเปลี่ยนใครเปลี่ยนรูปร่างแล้ว ต้องรูทเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่รูทเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องรูทเท่านั้นครับ เน็ตมันช้าครับ คุณพิมพ์พิมพ์ว่าอ๋อนี่ครับ I F O N T ครับ กดแล้วก็ให้คุณกดตรงนี้ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็ติดตั้งครับ พอคุณติดตั้งเสร็จแล้ว คุณก็กดเปิดนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชากาแก้วครับ อายุ สิบแปด ปี ชื่อเล่นชื่อน้องทอมครับ มาจากจังหวัดลำปางครับ
วันนี้จะร้องเพลงใครครับ
เพลงของคุณสอนสิทธิ์ชัยครับ เพลงผัวเก่า
มานะครับ รอสักครู่
เคยเป็นผัวเก่าของใครมาไหม
ครับ
ไม่เคยครับ
มีแฟนยัง
ยังครับกำลังตามหา
คุณจะทำนี่ครับ คุณจะเลือกก็ได้นะครับ แต่ต้องรูทก่อน คุณกดตัวนี้ กดตัวไหนก็ได้ แต่ผมชอบตัวนี้ แล้วคุณดาวน์โหลดนะครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้ว พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้คุณการประยุกต์ใช้นี้นะครับ ให้คุณกดตกลง แล้วมันก็จะขึ้นว่าต้องการรูท แล้วก็คุณกดตกลงตามมันเลยนะครับ ก็ใครอยากกดไลค์กดตามผมด้วยนะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมสอนนะ ใครชอบก็ถูกใจด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีกราบสวัสดีลาแล้วนะครับ